สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอมจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม น้องอิมจ้า
มาพบกันอีกแล้วเสียงแจวแจวฟ้าแฝดหน่อยน้องอุ๋มอิ๋มคนผู้หาใหญ่อีกแล้วเด้อจ้า
คุณผู้ชมจ้าและมื้อนี้น้องอิมกับพากันเตรียมของสิพากันไปปิกนิกเด้อจ้า ไปปิกนิกอยู่ท้ายบ้านพูนจ้า
แม่จ้าเพิ่นเอิ้นว่าสะกุดเด้อจ้าอยู่นั่น
มองนั่นก็สิเป็น
บรรยากาศดีดีอีหลีจ้าพี่พี่
แม่นจ้าก็สั่นเอาเป็นว่าเฮาไปกันเลยดีกว่าจ้าน้องอิมก็สิครับจักรยานไฟฟ้าไปนำเด้อจ้า
เฮากะเตรียมของไปเฮ็ดกินน้ำเด้อจ้าอืมก็สั่นไปกันเลยจ้ะ
หนึ่งสองสามไปเลย และตอนนี้น้องอุ๋มอิมก็ถึงที่น้องอุ๋มอิมสิมาปิกนิกแล้วเด้อจ้า
แม่นจ้า นี่ก็คือเพิ่นเอิ้นว่าห้วยสะกุดเด้อจ้าบรรยากาศดีดีจ้าคุณผู้ชม
แม่แล้วจ้าว้าวสบายจ้าก็สั่นเอาเป็นว่าเฮามาปูสาดจัดของกันเลยดีกว่าจ้า
ว้าว แม่จ้า
คุณผู้ชมจ้าบรรยากาศดีๆ แบบนี้น้องอุ๋มอิมกะฮอน่ากินมากินอยุปิกนิกน้ำจ้า
แม่นจ้ามื้อนี้เฮาสิมาพากันมาเฮ็ดอิหยังจ้า
มานี่เฮาสิพากันมาเฮ็ดเมนูเอ่มเอ่มเอ่มก้อยขับปุ้นจ้า
คือเอิมหลายจ้ะจ้า
ว่าแม่นอำเป็ดเว้ยอำอำอำอยู่
และ และนี่ก็
ดีใจเบิดเนาะพี่เพชรดีใจเบิดว่ามันสิอำเป็ด
โอ้หอมปลาแดก
อำเป็ดคือหยังจ้ะ
เอ้าเด็กน้อยบ่รู้ดอก
และนี่ก็คือน้ำนัวที่อีแม่เฮ็ดให้แล้วได้อจ้าจากบ้านจ้า
แม่นจ้าวัตถุดิบเฮามีอิหยังบ้างจ้า
ก็มีน้ำนัวจ้าแล้วเราก็เตรียมผักมานำเด้อจ้า
ผักสดๆมากินนำ
ก็สิมีหอมมีสลัด มีผักชีลาวจ้า
แม่นจ้า
จ้า
แล้วก็สิมี
ปูอาดมี หมูย่อมีกุ้งลวกแล้วเด้อจ้า แล้วก็สิมีขนมเส้นจ้า
แม่นจ้าแล้วก็สิมีขนมเส้นจ้า ว้าวแกะเลยเด้อจ้า
ก็สั่นเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยดีกว่าจ้าน้องอิมกะสีบ่คนเด้อจ้าน้องอิมจะเขย่าเอาเด้อจ้าบ่สั่นขนมเส้นมันจะมุนเด้อจ้า
มื้อนี้เฮาสิ หยอกๆเด้อจ้ะ หยอกๆหน่อยจ้ะ
อุ้ยอุ้ย ใส่เลยจ้าโอ้บรรยากาศดีอีหลีจ้าพี่พี่
ลมเย็นห่วยๆอยู่จ้ะ
นี่พ่อไปจ้าโอเคจ้าเฮาก็สิมาใส่น้ำนัวเลยจ้าจ้า โอ้หอม
โอ้
หอมประเทศจ้าหอมประเทศอิมจะเทเฮียเด้อขันเฮียไม่ได้กินเลยจ้าป๊าดเครื่องหลายอีหลีจ้ะคนคนพิดาลาคนโอเคจ้า
หอมอีหลีจ้า
นี่จ้ะ แล้วเฮาก็สิมาหยอกหยอกๆเด้อจ้ะหยอกเลยจ้ะเฮาก็ต้องปิดให้มันแน่นก่อนเด้อจ้ะปิดไฟมันแน่นๆบ่ซั่นมันจะเด้งเข้าปากเด้อจ้ะยังบ่กินได้ซิมแล้วเด้อจ้ะหยอกหยอกๆเลยจ้ะ อันนี้เฮาบ่ได้สั่นไฮโลเด้อจ้ะพี่พี่
รู้จักฮอดสัตว์ไฮโลพู้นติเดี๋ยวนี้
มันเป็นหยอกเห็นปะโอ้โอเคจ้ะน้องอิมได้กินหอมกะรู้แล้วเด้อจ้ะว่ามันหยอกเสร็จแล้วเด้อจ้า อื้อหือ
อือหือ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชมก็สั่นเอาเป็นว่าเข้ามากินกันเลยดีกว่าจ้า
แม่นจ้า
เอ้า เสียงเว้าว่างหั้นคือว่าอำเป็ด
บ่แม่นจ้าพี่เพชรอิมอิมคิด
น้องอิมเล่นจ้า
ติ
อิมว่าอำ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 
โอ๊ย
ก็สั่นเฮามากินกันเลยเด้อจ้า
ท่ากินอำเป็ดได้บัดนี้ว่า
อืมแซ่บอีหลีจ้า
เดี๋ยวยังบ่ทันได้กินอยู่จ้า
ย่างย่าง
แกล้มผักชีนะคะ ผักชีลาว
ปาด เขาก็บรรยากาศอีหลีเด้อจ้าพี่พี่มันต้องมีผักตรงด้วยจ้ะ
ขอผักตรงไหน
อืม
อืมนี่จ้าว้าว
ผักสลัดจ้าบ่แม่นผักตรง
เป็นไงบ้างบ้างลูกอร่อยไหมคะ
อืม
อือหือ สุดยอดเขาก็บรรยากาศเย็นๆเลยจ้ะช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว
แม่นบรรยากาศดีแรง
ทูอินวันอีหลีจ้ะได้ฟีลอีหลีจ้ะ
ผักก็ปลูกงามแรง เพราะว่าผักมันมัก
พืชก็ว่าผักมักหนาหนาวจ้ะ
อ๋อก็มันงามแหมลูก
มันบ่ร้อนบ่ลูก
อืม
อืม มีกุ้งตัวโตโตพู้นน่ะ
อุ้ยอืม
เจ้าพ่อเพิ่นอยากถ่ายนำล่ะแหมติล่ะ
กุ้งนี่นุ่มเด้จ้ะเขาออกเลย
แซ่บอีหลีเด้อจ้าแม่
นี่จ้ะ
อีแม่มาไทยนำบ่จัน
เอาเลยค่ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชม อืม
แซ่บบ่ลูก
ชอบแซ่บจ้ะ
อ๋อมื้อนี้คือชุดทีมแท้มื้อนี้นัดกันติมื้อนี้ อื
ไม่ได้นัดกันเลยจ้ะ
ม ทีมเวิร์กเนาะ มองตาก็รู้ใจบ่ต้องนัด
บ่ได้นัดเด้อจ้าบ่ได้นัดเลยจ้า
บรรยากาศ
เพิ่นก็มาหดน้ำผักอิหยังต่าง
ยามแลง
อยู่นี่ก็เป็นไทยหมู่บ้านเด้อจ้ะอืม
โอ้ โอเค
ปัด
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ขอพักกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ
แม่นจะให้แม่
อดบ่ไหวจ้ะ เดี๋ยวให้แม่กินน้ำก่อน เดี๋ยวเราจั่งสิมา
ลากันเด้อจ้ะ
ลากันใหม่ เดี๋ยวเราจั่งสิมาเบิ่งบรรยากาศต่อ
แม่นจ้ะก็สั่นไปเลยจ้า คุณผู้ชมจ๋าอุ้ยบรรยากาศดีอีหลีจ้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อจ้าอู้เย็นดีอีหลีจ้า
แม่นจ้าพาดบรรยากาศดีทั้งค่ำแล้วเด้อจ้าและตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า เฮาก็สิมาล่านำเด้อจ้า
แม่นจ้าก็คือว่า
น้องอิมก็สิเก็บของเมื่อบ้านเด้อจ้าพี่ๆ
แม่นจ้าหม้องนี้เป็นที่ปิกนิกโคตรดีเลยจ้าพี่ๆ
แม่แล้วจ้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากให้น้องอิมเฮ็ดอิหยังกินอยู่สถานที่หม่องนี้เด้อจ้ากะคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อจ้า เช่น กินเนื้อย่างชมวิวดีๆไหมจ้า
โอ้โห อันนี้ขนาดเช่นนะจ๊ะขนาดยกตัวอย่าง
โอเคจ้าน้องอิมกับสีล่าแล้วเด้อจ้า
สำหรับพี่ๆคนไหนที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิมเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
มื้อนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจะสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ย เป็นอีหยังติดปากขึ้นนะคะแหมปลาแดกติดปาก ว้าวยังนี่เอ็ม